โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เกล
ฮะ
ไปถามพี่จ๋าหน่อยว่าลืมอะไรหรือเปล่า
นี่
อะไรวะ
พรุ่งนี้วันเสาร์นะฮัลโหลพี่
วันนี้ ไม่ว่างแล้ว
พรุ่งนี้อะนะ
นี่
นอน
ต้องถ่ายคลิปว่ะ
มี
ฮะ วันนี้ก็ถ่ายทุกวันเลย
อันนี้คือพี่จ๋าฝากส่งสารมาใช่ไหม
อ่ะฮะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวดูอีกทีนึง
โคตรขี้บ่นเลยพี่จ๋า
เดี๋ยวไม่น่าว่างอ่ะมีเหตุฉุกเฉินด้วย
เกลพี่จ๋ามาทักทายหน่อยได้ไหมไม่เจอนานอ่ะ
ถูกมี
เกลขอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เหรอ
เออ
ได้
ให้เขามาทักทายหน่อย
อุ้ยเหมือน
สวัสดีค่ะ
ฮะ
สวัสดี
เขาป่วยหรือเปล่า
ได้ยินไหมคะ
เขาป่วยหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เสียงยังแก่เลย
พี่ไปกินเหล้า
มึงสิแก่ไอ้สัตว์
โอ้โห
เข้าไปแล้ว
พี่เปลี่ยนไปนะอ้าวโอ้โหเกลดูแลแม่หน่อยนะ
ลุง
พี่เลี่ยมไปไหนแล้วครับพี่
พี่วิงเลี่ยงเหรอ
ใช่ครับ
พี่วิงเลี่ยงตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ไม่ใช่ละ
รุน โอ้ นี่ ดูนี่รุนดูนี่รุน ไอพี่นี้ดูนี่นี่
อะไรดูอะไร
นี่
อุ้ย เห็นหนูตีดิ โอ้ โอ้ โอ้ย่อยไม้เธออย่างนี้โอ้ โอ้ อุ้ยสวยอยู่นะ มันซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
20
20 ล้าน
ทุกอย่าง20อ่ะ
ถือมากระโตนอ่ะมี
โอ้ตีไม่โดนเลยอะอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย
เอาอย่ายิงดิ โอ๊ยพี่ตรงเดินออกไปเลย มันใช้ปืนน่ะ
อุ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
ลุงใหม่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ วิพี่ชอนมา
ตีแม่ระวังมือเท่านั้นนะเว้ย เขาบอกมือเท่าอะไรนะ
มือเท่าใบลานด่าแม่ปากเท่ารูเข็น
ไม่ใช่หนูไม่ได้ด่าไง มันก็ต้องมีบอมไม่
มือเท่าใบลานแน่
มันต้องมีบอมร่างกายกันบ้าง
แล้วใบลานมันใหญ่ขนาดไหน
พี่ชอนคะ
ครับมิเกล
ทำอะไรเหรอคะ
เพิ่งไปกดสิทธิ์มาครับ
แล้วได้สิทธิ์อะไร
ได้สิทธิ์กระสุนครับแต่ว่า ขอเพื่อนๆเลือกแลกสิทธิ์ใบเบกกำลังจะขึ้นนาโนละ
โอ้
โอ้
พ่อพี่ชอนจะมีต่อมาโมแล้ว
เกาะอะไรนะ
มันเอาหมัดมาต่อยเดียวดิ ไอหมัดนวมนั่นน่ะ
เอาคืนเลยเกลมา
เกาะมาโม
เกาะมาโมเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
รู้จักพี่คนนี้ไหมเนี่ยเกลรู้จักพี่คนนี้ไหมเนี่ยหัวฟ้าเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยที่ใส่เป่าแมวเนี่ย ผมขาวเนี่ยผมขาวเนี่ย
ไหน เป่าแมว ลุงไง
ลุงอะไร
ลุงหมายไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงหมาย นึกดีๆนึกดีๆไม่ใช่ลุงหมาย
ลุงหมาย
อันไหนลองให้พูดอ่ะลองพูดอ่ะพี่ลองพูดเลย
คุณรุน
พี่ลองพูดแล้วพี่
คุณรุน
ไม่ใช่ลุงครับ
รุน อ้าว
อ๋อใครเกล
พี่โรเดต
อ้าวรู้ได้ไง
เฮ้ยรอเรือชัดจังอ่ะ
ก็เด็กใหม่อ่ะพี่โรเดต
อุ้ย
ถ้าเด็กใหม่มันต้องทำอะไรนะเกลต้องทำอะไรนะ
เด็กใหม่ต้องร้องเพลงชิมิอ่ะร้อง
อ่าพี่เชื่อเอาลุย
ร้องยังเนี่ย อ๋อ
แล้วก็หน้าขาวได้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ร้อง
ใช่ร้องนางเนี่ยเพลงชิมิอ่ะ
ร้องยังไงอ่ะ ร้องไม่เป็นนะ
พี่เบอร์มูนเด้ามาทัดโพสำน่ารักชิมิชิมิอ่ะ
<laughs> ชอนทำดีๆชอน
แล้วพี่เออมาได้เธอทิปอะไรชิมิชิมิ พี่ชอยแบ็คมาเต้นมานานยังคะ
เพิ่งมาตอน5 ทุ่ม
โอ้ ไหนยังไม่5 ทุ่มเลยโรคจิต
เพิ่งมาตอน4 ทุ่ม
โอ้เดี๋ยวมาไม่ทันอ่ะ
อะไรนะเกลว่าไงนะ
เดี๋ยวมาไม่ทันเหรอ ขำกระเป๋าหัวออกให้อะ น้องก็น่ารักน้องพวกเองไปขำน้องอ่ะ
เกลทำอะไร
นี่
พี่ถึงพี่ชอนค่ะ
มีคิดถึงหนูไหม
คิดถึงมิเกลเหมือนกัน
มีคิดถึงหนูไหม
ไม่เจอมิเกลเลย
หนูเชียร์พี่ชอนด้วยนะคะวันเนี้ย
วันเสาร์ไปสยามไป
เอ้านึกว่าพี่วิลเลียมตายแล้ว
พี่จ๋าพี่จ๋า
ไปครับไปไปไปครับสยามไป
พี่จ๋าพี่จ๋า
ไปครับไปไป
ถูกถูกพี่จ๋าเมื่อไหร่จะเลี้ยงตีน้อยเลี้ยงบุฟเฟ่ชาบูเนี่ย12คนอ่ะอีสปอร์ต
จ๋าไปพี่
พี่จ๋า
จ๋าพี่ไปปะพี่
พี่จ๋าพี่ตอบหน่อยครับพี่จ๋า
พี่จ๋าพี่ไปปะพี่จ๋าพี่จ๋าพี่
พี่จ๋าพี่
พี่จ๋าพี่พี่จ๋าพี่พี่จ๋าพี่
ไม่พี่จ๋าไม่สบายพี่จ๋าแต่เกลเรียกแม่มาอีกทีสิเกล
แป๊บนึงนะ
เออเรียกแม่มาหน่อยเรียกแม่มา
ว่าไง
พี่จ๋าพี่
ว่าไง
แม่สิยังแก่ไอ้เหี้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
มาสอบสยามไหม
เรื่องของ
ติดงานเขาบอกเขาติดงาน
กู
เรื่องกู
มีถ่ายงาน
คุยคุยคุย
มึงสิ
แล้วเป็นเสียงแกงอ่ะเฮ้ยคืออะไรเนี่ย ฮะพี่จ๋าพี่เสียงแกงอ่ะพี่
นี่ไงเรียกมาให้แล้วเนี่ย
น่าจะกินเหล้าเยอะปะวะเธอ
เออแม่ง
อันนี้คือคนที่ทำงานเยอะเกินไปก็จะเป็นแบบนี้
ป้า
มีเมื่อไหร่จะเลี้ยงชาบู12คนเนี่ย
มาดุงเทศดิมา
ขอค่าตั๋วด้วยนะ
ดุงเทศดอง
ขอค่าตั๋วแล้วขอเลี้ยงค่าตั๋วเอาค่าตั๋วก็ได้แต่หนูค่าชาบู
มาดุงเทศได้ดองดีว่า
ขอค่าตั๋วก็ได้
เอ้ยอย่าไปท้าเปิ้ลน่ะ
เฮ้ยวันนั้นใครยืมไอ้ใครยืมกระเป๋า
หนูไงเนี่ยหนู
กระเป๋าไว้นั่นน่ะ
เอาแมว
ยังใส่อยู่เลยแบบนี้
กระเป๋าไว้นู่นน่ะกระเป๋าไว้น่ะไอ้ เป๋าแมวหนูมีแล้วเนี่ย
กระเป๋าอะไร
เนี่ยกระเป๋าแมวไงมีหนูใส่อยู่เนี่ย
ไม่ใช่
กระเป๋าอะไรล่ะ
กระเป๋าไอ้
หมี
กระเป๋าไอ้
กระต่าย
ไอ้ที่มันมีเพชรมีเกาะเขาเรียกอะไรนะ
Fighting Pack
เออมันมีคนยืมเดียวไปสองคนในแก๊งอ่ะ
อ้าวแล้วเกลจำไม่ได้ใครจำได้
เดี๋ยวจำไม่ได้
ไม่มีก็ถามสมองมีสิ
เออว่ะ
มีก็ถามสมองมีสิสมองมี
ใครเอาไป
เยอะแยะเลย
เออพี่ชายไปนะ
แต่ว่า
ไปเข้ามาไปเข้ามา ยิงแม่งไว้ป่ะ
เอ้า